สวัสดีค่ะ นี่คือเครือเสาวรสของเรานะคะ พอดีว่าค้างไม้ไผ่มันพัง มันไม่ทนเนาะ แดด ทั้งแดดทั้งฝน มันไม่ค่อยทน ปลวกก็เยอะ ทีนี้พี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาปูนซะเลย แล้วทำการตัดแต่งกิ่ง อายุแค่ 2 ปีแหละ ไม่ถึง 2 ปี ปีนี้เป็นเข้าปีที่ 2 ปีแรกได้มีลูกเยอะๆ การตัดแต่งกิ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็เก็บไอ้ลำหลักๆมันไว้เนาะ ต้นหลักมันอะ แล้วก็นี่คือกิ่งแขนงมัน สำหรับจะแตกตาใหม่ ก็จากตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็สักราวๆสักเมตรครึ่ง 2 เมตร แล้วก็ตัดปลายนะ แล้วก็จะเอาขึ้นเครือใหม่ ส่วนพวกยอดที่มันเกิดตามต้นแบบเนี้ย แล้วก็จะตัดทิ้ง ก็จะเล็มทิ้ง ก็เอาไว้เฉพาะที่มันขึ้นค้าง จะเลือกเอาที่แบบว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ ยอดใหญ่ๆแบบเนี้ยสวยๆ มาดูกันว่าปีนี้จะได้เยอะไหม ปลูกเสาวรสง่ายนิดเดียว เขาไม่ต้องการน้ำเยอะ หากินเก่ง ขนาดว่าดินทรายแน่นๆ หากินเก่งมาก ไม่ค่อยมีโรค ไม่ค่อยมีแมลงด้วย เสร็จแล้ว ดูเรียบร้อยดีไหม นี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จก็จะเป็นนี้ อย่างนี้